นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงวันหยุดรีวิว วันนี้สามีสินค้ามารีวิวอีกแล้ว นั่นก็คือชุดเครื่องนอน 6 ชิ้น เรียกได้ว่าราคานี่ถูกๆเพียงหลักร้อยเท่านั้น ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวที่พักรวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สารีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะและนี่ก็คือชุดเครื่องนอน 6 ชิ้นที่สาพูดถึงนะคะ แพ็คมาแบบโอ้โหดีมากแพ็กเกจของเขา มีถุงพร้อมเลยที่จะหิ้วไปที่ไหนก็ได้ เห็นไหมคะกระเป๋าเป็นซิปพลาสติกแบบนี้ เปิดออกมาเป็นแบบนี้ จริงๆอ่ะบอกได้เลยว่ามีหลายลายให้เลือกมากมาย อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งลายที่สาเลือกมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะ เนี่ยให้ดูก่อนเลยเห็นไหมอันนี้คือลายข้างในกับลายข้างนอก สามารถใช้ได้ทั้งหมด2ฝั่งเลย จะเป็นด้านในหรือด้านนอกก็ได้ 6 ชิ้นมีอะไรบ้าง คือมีผ้าปูรัดมุมนะคะ 1 ชิ้น ผ้านวมแบบนี้นะคะ อีก 1 ชิ้น ปลอกหมอนข้าง 2 แล้วก็ปลอกหมอนนอนอีก 2 ค่ะ ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะ มีหลายลายให้เลือก และก็มีหลายขนาด ไม่ว่าจะเป็นขนาดเตียง 3 ฟุตครึ่ง 5 ฟุต แล้วก็ 6 ฟุตด้วยกัน ที่สามาให้ดูนี่คือขนาดของ 6 ฟุตนะคะ เนื้อผ้าของเขาบอกได้เลยว่านิ่มมากๆ ทำมาจากผ้าคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์นั่นเองค่ะ อันนี้คือให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน เดี๋ยวสาจะไปแกะให้ทุกคนดู หากใครสนใจชุดผ้าปูที่นอนตัวนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อกี้สาก็กางให้ทุกคนดูเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากข้อดีก่อนเลย ที่สามองเห็นแบบชัดๆก็คือผ้าปูที่นอนชุดนี้นะ เรียกว่าชุดเครื่องนอนครบเซต 6 ชิ้นเนี่ย ราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้น ได้มาทั้งผ้าปูนะ ผ้าปูนี่คือเรียกว่ารัดด้วยนะ รัดขอบทั้ง4มุม 1 ชิ้น ผ้านวมนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็ปลอกหมอนข้าง 2 ชิ้น ปลอกหมอนนอนอีก 2 ชิ้น เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยมีสีให้เลือกค่อนข้างจะหลายสีหลายลาย และก็มีให้เลือกหลายขนาดด้วย เตียงสำหรับ 3 ฟุตครึ่ง 5 ฟุต แล้วก็ 6 ฟุตเช่นกันนะ เรียกได้ว่าใครมีเตียงขนาดไหนก็สามารถสั่งซื้อได้ รวมถึงนะคะ ตัวผ้านวมของเขาเนี่ยมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา ไม่ว่าเราจะเอามาห่มผ้าก็ดีนะ เรียกว่ามันไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็ไม่หนาวจนเกินไป แต่ก็ยังได้ความอบอุ่นอยู่ หรือว่าเวลาเราเอาไปซัก บางทีเราซักเครื่องปั่นก็จริง มันอาจจะแห้งไม่สนิท แต่พอเป็นผ้านวมตัวนี้นะ เอาไปตากแดดแป๊บเดียวค่ะ แห้งสนิท เรียกได้ว่าไม่อับชื้น ก็ถือว่าตอบโจทย์กับอากาศบ้านเรามากๆเลยนะคะ ชุดเครื่องนอนตัวนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับกระเป๋าพลาสติก เรียกได้ว่าพกพาไปได้ทุกที่ทุกเวลา จะใช้ที่ไหนก็สามารถแพ็คใส่กระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็หิ้วไปได้เลย เห็นไหมคะว่ามันสะดวกสบายมากๆจริงๆ ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังทรัพย์น้อยหรือชอบที่จะเปลี่ยนผ้าปูบ่อยๆ ผ้านวมบ่อยๆ ตัวนี้ค่ะ สามารถซื้อได้เลย ถ้าเทียบกับที่ห้างอย่างที่บอกไปหลักพันใช่ไหม ตัวนี้อาจจะซื้อได้สัก 2-3 ชุดเครื่องนอนกันเลยทีเดียวค่ะ ข้อเสียที่สามองเห็นนั่นก็คือ ถ้าเรื่องคุณภาพจริงๆแล้วไปเทียบราคาหลักร้อยตัวนี้กับราคาหลักพันตามห้างหรือว่าสินค้าที่เป็นแบรนด์ต่างๆที่อยู่ในห้าง เรียกว่าเทียบกันไม่ได้นะคะ เพราะตัวนั้นค่อนข้างจะหนาแล้วก็นุ่ม แต่ตัวนี้อาจจะเรียกว่าหนาพอประมาณละกัน แล้วก็นุ่มพอประมาณ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับชุดเครื่องนอน 6 ชิ้นที่สาพูดไปเนี่ย ถือว่าถูกมากๆเลยใช่ไหมคะ และใครกำลังมองหาชุดเครื่องนอนอยากจะเปลี่ยนใหม่สักชุด ลองดูค่ะ ตัวนี้สามารถซื้อได้เลยนะคะ ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้สาต้องขอตัวไปก่อน ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสาจะมารีวิวสินค้าตัวไหนอีก ห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย